สวัสดีค่ะเบิ่งเด้อป้าเดือนสิมาถ่ายพระจันทร์ยามมื้อคืน ให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพระจันทร์ยามมื้อคืน นี่พระจันทร์เด้อค่ะเด้อมื้อนี้พระจันทร์ บ่เต็มดวงปานใด เบิ่งแสงพระจันทร์ ให้เบิ่ง กลางคืน ท้องฟ้ายามมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพระจันทร์ลอยไปลอยมาอยู่พี่น้อง เปล่งประกายแสงพู้นน่ะเจิดจ้าคือหยังนี่ พี่น้องสิได้เห็นนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่เต็มดวงปานใดเดะพี่น้องข้างหนึ่งมีเมฆกันเข้ามาซ่อนอยู่ข้างใน เห็นอยู่แสงเดียวหนึ่งเห็นอยู่ข้างเดียวเนาะค่ะเนาะ ข้างหนึ่งเมฆบัง ข้างหนึ่งเมฆบัง เมฆบังไว้เนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งยามมื้อคืนเด้อค่ะเด้อให้เบิ่งพระจันทร์ พระจันทร์งามงามป้าเดือนออกมาถ่ายให้เบิ่ง ฮ้อนฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ตกฮ้อนคือหยังนี่ เบิ่งแหน่ เขาเจ้าพากันขึ้นนอนอาบน้ำแล้วเหลือแต่ป้าเดือน <coughs> อากาศร้อนคักร้อนแน่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังดอกป้าเดือนเอาพระจันทร์มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พระจันทร์งามงามอยากให้พี่น้องเห็นนำ ทางพุ่นห้องกันทางพุ่นไฟห้องอาหารเขา ป้าเดือนสิให้เบิ่งไฟห้องอาหารเขาเจ้าทางพุ่น อันนี้ไฟห้องอาหารเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ อันนั้นไฟห้องอาหารเขาเจ้าเด้อค่ะเด้อ เดือนก็เลยส่องให้เบิ่ง แต่ว่าอันนี้มันพระจันทร์บ่แม่นไฟห้องอาหาร อันนี้พระจันทร์เนาะค่ะเนาะอันนี้พระจันทร์ อันนี้พระจันทร์บ่แม่นไฟห้องอาหารคือเมื่อกี้นี้เด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ป้าเดือนซูมภาพให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คันบ่ซูมภาพบ่เห็นเพราะว่าป้าเดือนยืนอยู่ในบ้านพี้ เลยซูมภาพให้พี่น้องเห็นนำเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งพระจันทร์ กับแสงไฟทางห้องอาหารเขาเจ้ามากินอาหารยามมื้อคืน เพราะว่าห้องอาหารอยู่ตรงข้ามกับหม้องป้าเดือนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งงามๆพี่น้องเอ้ย มือก็สั่นงอกแงกงอกแงกจักเป็นแนวใดดอก บ่แม่นพระจันทร์ติงงอกแงกงอกแงก คือแม่นมือป้าเดือนสั่นน้อเนาะ ป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นนำกล้องที่เราขยายแล้วมันเลยสั่นงอกแงกงอกแงก บ่จักนำ เอาตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิไปอาบน้ำอีกจักรอบก่อน ร้อนให้เหี่ยย้อยซอดๆเลย ป้าเดือนหัวแต่ล้างถ้วยแล้วว่าหั้น ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนใหม่มาก็จ้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะ ให้เบิ่งพระจันทร์งามๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีสุคนเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัว คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ